หนองบัวลำพูน่าดูน่าชม สวยล้ำงามสมน่าชมทุกที่ ถิ่นอารยธรรมก่อนการนานปี หนองบัวเมืองนี้มีแต่ของดีให้ดูอยากเห็นอยากรู้มาดูกับตาก็เชิญเลยนะเชิญมาเยี่ยมยามเมืองงามหนองบัว มาถึงหนองบัวก่อนทัวเที่ยวไป อย่าลืมมาไหว้ องค์นเรศวรทวนทั่วนี่คือหลักชัยหัวใจคนเมืองหนองบัว ยกมือใส่หัวขอพรขอคุ้มคุ้มภัยผู้รูปและไหว้พุทธชยันตีหลวงปู่เข้าที่วัดถ้ำกลองเพลอย่าลืมอย่าลืม ไปเที่ยวโนนสังฝั่งเขื่อนอุบล สวยงามนายนหาดนนยาวแสนปลื้ม อันซีนสดใส ตาดให้อย่าลืม ไปโจะพึมพึมจินสีบนเรืองเมืองบุญบังไฟของฝากมีหลายผ้าไหมสินมีกระติบข้าวดีโอทอบชอบจังนาวังเที่ยว ต่อ ผาเจาะก็สวยล้อมด้วยภูเขา สวยงามไม่เบาทำเอราวัณนั่นก็ หน้ากลางล้วนมีของดีมากพอ หนองบัวนี่นอสุดสันจะพันละนาสุวรรณคูหาวัดว่าทำสวยและลากมากด้วยของเก่าโบราณยิ้มหวานคนหนองบัว ไปเที่ยวโนนสังฝั่งเขื่อนอุบล สวยงามนายนหาดนนยาวแสนปลื้ม อันซีนสดใส ตาดให้อย่าลืม ไปโจะพึมพึมทินสีบุญเรืองเมืองบุญบังไฟของฝากมีหลายผ้าไหมสินมีกระติบข้าวดีโอทอบชอบจังนาวังเที่ยว ต่อ ผาเจาะก็สวยล้อมด้วยภูเขา สวยงามไม่เบาทำเอราวัณนั่นก็ นากลางล้วนมีของดีมากพอ หนองบัวนี่นอสุดสันจะพันละนาสุวรรณคูหาวัดวาทำสวยและลากมากด้วยของเก่าโบราณยิ้มหวานคนหนองบัว
ดีครับขณะนี้นะครับผมยืนอยู่ที่หน้าโบสถ์นะครับวัดเจริญทรงธรรมบ้านดอนปอตำบลหนองบัวใต้อำเภอศรีบุญเรืองครับสถานที่ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับเป็นโบสถ์นะครับไม้โบราณนะครับที่สมัยก่อนเราเรียกว่าสิมนะครับเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับมีอายุร่วมเกือบ100 ปีนะครับซึ่งกรมศิลปากรนะครับได้ขึ้นเป็นโบราณสถานนะครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะครับของตำบลหนองบัวใต้อำเภอศรีบุญเรืองนะครับ ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับซึ่งถือว่าเป็นวันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์นะครับอำเภอได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบล หนองบัวใต้นะครับจัดกิจกรรมนะครับที่ใช้คอนเซปต์ของงานว่ารักนี้นิรันดร์สัญญากันที่หน้าสิมนะครับโดยจะจัดให้มีการจดทะเบียนสมรสนะครับให้กับผู้บ่าวสาวนะครับที่มีความประสงค์นะครับที่จะมาจดทะเบียนสมรสณสำนักทะเบียนอำเภอศรีบุญเรืองในวันวาเลนไทน์หรือในวันแห่งความรักนะครับโดยในงานนั้นจดทะเบียนสมรสที่หน้าสิมนะครับซึ่งเป็นที่มีอายุยืนยาวกว่า100 ปีนะครับเพื่อให้ความรักของผู้บ่าวสาวนะครับมีอายุยืนยาวตามอายุของสิมนะครับโดยภายในงานนั้นนะครับเราจะมีการจัดกิจกรรมละเล่นนะครับเป็นการละเล่นโบราณนะครับมีการจัดนิทรรศการนะครับเรื่องของ อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพการทำมาหากินนะครับในยุคโบราณนะครับแล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานนะครับทั้งหมดนะครับรวมทั้งคู่บ่าวสาวนะครับก็จะพร้อมใจกันนะครับ แต่งกายย้อนยุคนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะครับภายในงานนะครับจะมีสินค้านะครับผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับอย่างมากมายนะครับที่ผู้ขายนะครับจะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่เป็นสื่อถึงนะครับวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ มาให้ผู้สนใจในงานได้จับจ่ายใช้สอยกันนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับท่านที่สนใจนะครับที่จะมาจดทะเบียนนะครับหน้าสิมนะครับภายใต้คอนเซปต์รักนี้นิรันดร์นะครับสัญญากันที่หน้าสิมนะครับก็แจ้งความประสงค์ได้ที่สำนักทะเบียนอำเภอนะครับแล้วสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับที่จะมาเที่ยวงานในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับท่านสามารถที่จะแต่งชุดย้อนยุคนะครับชุดย้อนยุคนะครับแล้วก็ท่านจะเห็นว่าภายในงานทุกอย่างเนี่ยจะเป็นโบราณนะครับทั้งสิ้นนะครับก็จะทำให้ผู้ที่มานะครับเกิดความประทับใจแล้วก็มีความสนุกสนานนะครับในวันแห่งความรักนะครับกลับไปทุกคนนะครับครับโดยภายในงานนะครับเราจะให้ผู้ร่วมงานนะครับแต่งกายในชุดย้อนยุคนะครับเข้ามาร่วมงานนะครับภายในงานก็จะมีกิจกรรมอย่างมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการละเล่นนะครับต่างๆการละเล่นพื้นบ้านนะครับที่เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับการจัดนิทรรศการนะครับข้าวของเครื่องใช้นะครับที่เป็นเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือการทำมาหากินเครื่องมือทางการเกษตรเครื่องมือในการประกอบอาชีพในยุคโบราณนะครับที่จะนำมาแสดงภายในงาน นอกจากนั้นนะครับเรื่องการของกินของใช้นะครับที่พวกเราชาวอีสานนะครับได้ใช้กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับก็จะถูกนำมาจัดแสดงภายในงานนะครับโดยไฮไลท์ของงานนะครับเราจะ มีเซอร์ไพรส์นะครับคู่บ่าวสาวนะครับที่จะอาจจะมาขี่ควายนะครับมาพบกันนะครับแล้วก็มาจดทะเบียนกันบนหลังควายนะครับซึ่งเป็นควายสวยงามนะครับที่มูลค่าราคาตัวละหลายล้านบาทนะครับในวันดังกล่าวนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับมาเที่ยวงานด้วยกันรับรองจะเป็นภาพแห่งความประทับใจที่จะอยู่ในความทรงจำนะครับไม่ว่าจะเป็นของคู่บ่าวสาวนะครับที่มาร่วมจดทะเบียนหรือผู้ที่มาร่วมงานในวันนั้นทุกคนนะครับจะอยู่ในความทรงจำตลอดไปนะครับก็กราบเรียนเชิญทุกท่านครับทั้งในอำเภอศรีบุญเรืองก็ดีในจังหวัดหนองบัวลำพูหรือจังหวัดใกล้เคียงก็ดีนะครับก็ถือโอกาสมาเที่ยวมาทำบุญร่วมกันนะครับภายในงานมีกิจกรรมหลายกิจกรรมนะครับก็จะอยากเชิญชวนนะครับเดี๋ยววันที่ 14 นะครับเจอกันครับผมขอบคุณครับ
คำว่ารักฉันพูดมาตลอดเลยอย่างที่เธอเคยได้รับฟังแต่เธอก็รู้คนเรามันตบมือข้างเดียวไม่ดัง ฉันเลยต้องมา ขอความเมตตาสักครั้ง
เธอจะรักฉันได้ไหมถ้าเธอยังไม่รักใครอยากให้เธอเปิดใจให้กัน ขอสัญญาด้วยชีวิตฉันว่าจะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจ ได้โปรดรักฉันได้ไหมขอร้องไม่อยากต้องเห็นเธอเป็นของใครจะอยู่บนโลกนี้ยังไง เธอไม่มีเธอเคียงข้างกัน จะอยู่บนโลกนี้ยังไง เธอไม่มีเธอมารักฉัน